ถึงไหนแล้วรถเสียติน สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ถึงไหนแล้ว โอ้ฐานก็ทำแบบนี้เลยดู จับน็อต เล็กนะตัวนี้น็อตเล็ก น็อตเล็ก ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้มีอะไรมาทำรังแล้วนั่น โอ้กำลังจะวาง ถังไฮดรอลิก เดินแป๊บ ใส่คอออนด้วยนี่ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นสายไฮดรอลิกนะครับตรงนี้ เป็นแป๊บคอออน มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนี่ย โอ้ทำขาละ ขาบังโคลน นี่ไงบังโคลนนี่ บังโคลนเขาก็ใส่มาบนกระบะอยู่นะ เห็นไหมอันนี้มันยาวเกินไหมคลิปที่แล้ว นี่ต้องตัดออกนะครับ ต้องตัดออก คลิปที่แล้วเห็นแล้วว่าตรงนี้มันยาวเกิน ผมว่าแล้วมันต้องติดบังโคลนแน่นอนนี่ช่างแก้วเว้าออกนะครับ บังโคลนนี่ใหญ่ไปนะ ว่ามันใหญ่ไปอ่ะ ถ้าได้บังโคลนของน้องมะนาวมาใส่สวยเลย คันนี้ไปทำที่อบอุ่นใจเซอร์วิสนะครับสี น่าจะต้องขัดเยอะพอสมควรครับดูครับ สนิมล้วนๆครับ กันซีเขา ใส่มา ฝั่งละ2นะครับถือว่าโอเคอยู่ ฟันปลาตรงนี้ทำมา ได้ดีอยู่ครับ กันไหล รถผม เจ้านมเย็นนี่อันนี้ คันทรงนี่รวมนะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จงานหินต้องหาหมอด่วนเลย อันนี้น่าจะต้องดึงนะครับ ดึงที่อบอุ่นใจ เขาดึงได้อยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดถึงรถ เก่ารถใหม่รถทำงานรถเก่านอกรถห้างนะครับ หลายคนไม่เข้าใจว่ารถที่ผมทำมาคือรถใหม่นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ มันใหม่แต่สีนะครับแต่เป็นรถเก่านอกเข้าใจคำว่าเก่านอกไหมครับ เก่านอกคือ รถที่เขาใช้มาไม่รู้กี่ปีแล้ว 4-5 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอะไรบางตัวมันก็ต้องสึกหรอเป็นธรรมดานะครับไม่ใช่รถใหม่ห้างครับ นะคอมเมนต์บอกโอ้ ไม่ซ่อมแต่งอย่างเดียวอ๋อตอนซื้อมามันพังมันไม่ได้พังนี่มันมาพังตอนทำงานนะครับ สวัสดีครับผม เสร็จยังไอตัวยกอ่ะ ยังเหรอ รถมันพังตอน ทำงานนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับจุดนี้นะครับ ไม่ใช่รถมือหนึ่งใหม่ป้ายแดงที่ว่าอะไหล่ยังไม่เคย ใช้ที่ไหนนะครับ รถผมไอ้นมเย็นน่ะ มันใช้มาไม่รู้กี่ปีแล้วที่ญี่ปุ่นนะ ครับ เพราะฉะนั้นอะไหล่บางตัวมันก็ต้องพังอยู่แล้วนะครับ ก็นมเย็นผมก็ ที่ซ่อมไปก็มี ไดชาร์จไดสตาร์ท นะครับ อะไรอีกอะ แค่นั้นมั้ง ไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับแล้วอะไรอีก ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตอนนี้คันส่ง หลวมแล้วนะครับเดี๋ยวต้องไปอัดใหม่นะครับ ใช่ว่าผมจะไม่ซ่อมเลยนะครับผมก็ ซ่อมนะครับอันไหนที่ ถามว่าอันไหนใช้ได้ใช้ไปก่อนก็จริงครับก็คือผมรู้ครับว่า จุดไหนมันควรซ่อมจุดไหนยังไม่ควรซ่อมนะครับ นะ ถ้าอยากจะ แสดงวิชาก็ซื้อรถมาวิ่งงานดูครับ เก่านอกนะครับเข้าใจด้วยนะครับเก่านอกครับ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าการที่เราเอารถมาใช้จุดไหนมันจะเสียบ้างแล้วอีกอย่างผมก็ไม่ได้ขับนะครับ ผมจ้างคนขับ ผมก็ไม่รู้ว่าจุดไหนมันเสียนะครับ ต้องคนขับแจ้งมานะครับถึงจะรู้นะครับ ผมไม่ได้อยู่กับรถตลอดเวลานะครับผม กระบะตัวนี้กว้างนะ2.15 เมตร สั้นอวบ ประมาณนี้นะครับก็ ก่อนจะคอมเมนต์อะไรนะครับก็พยายาม ศึกษาดีๆครับนะ ทำความเข้าใจให้มัน ครบถ้วนก่อนค่อยจะมาคอมเมนต์นะครับ รถใหม่ก็ใหม่แต่สีเลยครับ สีหัวผมก็ไม่ได้ทำนะ <laughs> ทำแต่กระบะนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกนะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าอะไรมันเสียนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขับนะครับ ขึ้นอยู่กับคนขับนะครับที่จะแจ้งมาให้ผมรับทราบนะครับ อันไหนที่ ควรซ่อมไม่ควรซ่อมผมก็ พิจารณาเองนะครับ อย่างคันส่งควรซ่อมครับเพราะว่าอันตรายครับ ได้ข่าวว่า เอายางในมัดไว้อยู่นะครับเดี๋ยววิ่งงานหินเสร็จน่าจะเอาเข้าอู่ ตามนั้นนะครับ อันนี้เขาก็วิ่งหินอยู่หน้าอู่ชายใหญ่เลยนี่โรงโม่ข้างหน้านี่แหละนะครับผมไม่ได้เข้าไปถ่ายเลย ไม่รู้มาหรือยัง จุกรูจุกรู ไปดูตัวยกหน่อยสิ โอ้ มาแล้วเหรอแท่น ฐานมาแล้ว
นี่
ไหน
ผ่านมาแล้วแต่ยังไม่ได้ติดตั้ง
เนี่ย อันนี้ทำอะไรปะนี่
ใส่เฟรม
ใส่เฟรม
ใส่เฟรมตัวนู้นใส่เฟรมท้าย อันนี้อุดรูอยู่
อู้รถมาอีกแล้วเหรอ
ครับไม่นะ
นี่รอชมนะครับคันนี้ เหมือนใครในโลกไหมตัวยกตรงนี้เหมือนไหมหรือว่าไม่เหมือน
ไม่แน่ใจครับต้องมีคนทำเนี่ย
เหรอ ต้องรอชมครับว่าจะใช้งานได้จริงหรือเปล่า วันนี้เขาได้ทำให้รถเสียติน
เขาให้คันไหนครับ
นู่นนะ
เจตินไปอัดสายอยู่มั้งครับ
คัน อ๋ออัดสาย
ครับเมื่อวานเข้ามาอยู่
อ๋อ อันนี้อุดรู
ใช่ครับ
โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่นะครับ รถมันก็เหมือนคนแหละครับคนยังป่วยนะครับรถมันก็ป่วยเหมือนกันแหละนะครับ ครับ ว่าไงครับ หาช่างแก้วก่อน ว่าจะจบคลิปแล้วไปคุยกับช่างแก้วแป๊บ ทำอะไรวะเนี่ย
ไม่ทำอะไร
ทำไมอ่ะ ไม่มีงานทำเหรอ วันนี้ใส่หมวกด้วย
อัน เสียตินให้เอาสายไฮดรอลิกไปอัด และไม่ถามเลยนะว่ายาวเท่าไหร่
เออ
ไม่รู้อัดไปยังตอนนี้ <laughs> แล้วผมก็โทรหา
<laughs> ฮะโทรหาใคร
ที่ด่วนนะไม่ติดในเฟซนะไม่ติดเบอร์ผมไม่มีตังค์
แน่
ก็โทรไปเมื่อวานเนี่ย
เอาไม่ได้วัดไปเหรอ แล้วเขาจะรู้ไหมล่ะ
ก็ลืม ผมลืมอ่ะและเอาไปเฉยเลยนะไม่ถามสักคำเลย
เอา ไม่ถามเลยว่าเท่าไหร่
ผมก็บอกไปอัดมาผมก็ถอดให้ไปก็ไปเลย
อ๋อ
และไม่ถามสักคำผมก็ลืมเลย พอไปออกไป
เขาคงกะได้อยู่มั้ง
ฮะ
<laughs> เขาคงกะได้อยู่มั้ง หรือเขามีสายเก่าหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอ่ะถ้ามีมันคงไม่เป็นแบบนี้อ่ะ
นะ
ถ้ามีก็เอามาแล้วล่ะ
อ๋อ
สายเก่าใช้ได้แต่ขนาดเหล็กมันเละนะ
อัดใหม่เลยใช่ไหม สองเส้นเหรอ
85 เซน
กี่เส้นจะได้บอกเดี๋ยวทักบอก
85 เซน
85 เซน
ใช่ต้องสองเส้น
สองเส้นเลย85 เซน
ผมมาแปลงเอานิดๆหน่อยๆเพราะมันยาวเกิน
เม็ดหนึ่งเลยไม่ได้เลย อ๋อยาวเกินนี่
ใช่
อ๋อ
มันยาวแล้วเนี่ยมันระยะมันขึ้นอย่างเงี้ย อันนี้มันขยับไม่ได้ละ
คือการวางสายไฮดรอลิกมันสำคัญเหมือนกันนะถ้างอเกินถ้าพับเกินมันก็
การนี่ ใช่
จะทำให้สายแตกได้
ใช่
มันต้องให้พอดีนะ สั้นเกินก็ไม่ได้
มันลง
ตึงเกิน <laughs>
ตอนขึ้นมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมตอนขึ้นเนี่ยมันสามารถจะงอไป
เออ ตอนลงปุ๊บสายมันตึง นี่ทำให้สายแบบเสียได้ ต้องให้พอดีครับ การวางสายไฮดรอลิก85 เซน
ครับ
เดี๋ยวมันซัก
อัดไปแล้วว่างป่านนี้
ไม่รู้แล้ว อันนี้มัน4 ตันธรรมดาใช่ไหมนี่
ตันธรรมดา
ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้นะสี่ตันไม่ธรรมดามันเป็นยังไง มันจะเป็นยังไง
ก็4 ตันมันจะมี4 ตันอ้วน4 ตันเล็กไง
อ๋อแต่อ้วนเนี่ยไม่ธรรมดาแล้วนะ
เออถ้าอ้วนไม่ธรรมดาแล้ว
อ๋อแต่ธรรมดาเนี่ยเล็ก
ฐานเขาทำมาดีไหมช่างแก้วดีเนี่ยดีไหม
ดีดี
นะ
แต่ ชอบบ้านแบบนี้เดี๋ยวทำให้แบบนี้เลยเอารถมาเลย
แบบนี้นะ มันมาตรฐานเหรอ
ไม่รู้อ่ะชอบไหม
ไม่รู้เลยเหรอ ผมว่าก็มันก็โอเคนะ แต่น็อตนี้มันเล็กไปหน่อยเนาะไอ้น็อตที่จับฐานอะ
ไม่หรอกเอาโว้ยอันนี้ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่เหรอ
ใหญ่ ของสมิธเนี่ยเล็กนิดเดียวเองน็อต
อ๋อ จริงเหรอ
สี่หุนนะ
อ๋อ
เออ
เหรอ
แต่อันนี้ใหญ่อะเนี่ย
อันนี้ใหญ่เหรอ
ใหญ่
อ๋อ
สมิธเนี่ยสี่หุน
โอเคครับบ๊ายบายกับช่างแก้วครับ ไม่ได้เลี้ยงน้ำเลยวันนี้
ทำไมอะเอา
ไม่มีตังค์เหรอ
เอ๊ ซื้อรถเทรลเลอร์เป็นล้าน
<laughs> มีแต่โอนดิ
ฮะ
โอนได้ไหม
ไปถามยายดูว่าให้โอนไหม
เออ แล้วรถผมเมื่อไรจะได้เนี่ยจะต่อเนี่ยต่อยังเนี่ย
จะรีบไปไหนเกิด
พี่จออยู่นี่เป็นกี่เดือนแล้ว
ก็ปีใหม่พอดีแหละก็ทำ
<laughs> เออปีใหม่เลยใช่ไหมเออจะได้ไปไอปีใหม่เลยเนาะเออ
ก็ ทำไปจะไปทุกข์อะไรเลย
มันจะได้เข้ากับชื่อเลยปีใหม่เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่มันอาจจะรับศักราชใหม่ก็ได้
เออ ไอปีใหม่ก็ทำตอนปีใหม่เลยเนาะ
ปีใหม่เสร็จพอดี
เออปีใหม่ก็
หรือจะเริ่มปีใหม่ก็ได้นะ
<laughs> โอ้หยาบแต่ ทำอะไรบ้างแค่นี้นะวางระบบแค่นี้ แค่นี้
ก็นี่ไงบางโคนอะไรเนี่ย
บางคน
ก็รอมือจะใช้ได้ก็
บางคนเขาก็ใส่มาให้ไหมเหรอ ฮะ
ใส่มาแล้วมีผมลืม
เออเนี่ย
ว่ามันอยู่ในกระบะ
เออ
เราก็ยกลงแล้วไปไว้ทางโน้น
เออ
พอดีเดินไปอ้าวเห็นอยู่เหมือนกันอ้าวลืมดีกว่า
เดินไปก็เจอ เออ เอาบ๊ายบายครับคลิปนี้สวัสดีครับ